วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ หากอยากเก็บเกี่ยว มีอันอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายนอก ภายในจำเป็นต้องให้ความไร้ที่ว่างเปล่าและกว้างใหญ่บัญชา ชั่วชีวิตคนเรามิได้ต่อสู้เพื่อทรัพย์สินเงินทองและความเฉลียวฉลาด แต่เพื่อกำลังกายและจิต รวมทั้งพลังคุณงามความดี นี่ต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญของการแก้ไขปัญหา ผู้คนจำนวนมากที่ฝึกปฏิบัติมักอยากได้ผลดีตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ผลลัพธ์ที่มีรูปคือการแอบชี้นำของการคิดที่ไร้รูป คุณงามความดีที่สมบูรณ์คือผลพวงของจิตตนที่ไร้อัตตา เมื่อฝึกปฏิบัติจริงย่อมต้องมีผลลัพธ์ที่ดี เพราะผู้ที่ฝึกปฏิบัติจริงเข้าใจดีว่าชีวิตคนเราไม่มีคำว่าถ้าหาก มีแต่กฎแห่งกรรม ดังนั้นไม่ว่าสภาพภายนอกจะเป็นอย่างไร เขาจะฝึกฝนจิตให้สงบ ทำความดี และสั่งสมคุณธรรมหนาแน่นอยู่เสมอ การอำนวยพรผู้อื่น และมอบอุทิศเพื่อสังคม ล้วนเป็นการปลูกเหตุที่ดี สุดท้ายต้องผลิดอกออกผลดีแน่นอน ในชีวิตคนเรา การชื่นชมยินดีกับผู้อื่นได้ คือการรับโชควาสนา สามารถเป็นผู้อำนวยพรแก่ผู้อื่นได้ คือการปลูกหว่านผืนนาบุญ อย่าดูเบาความคิดที่ดีในจิตใจ ทุกครั้งที่อำนวยพร ล้วนจะทำให้พลังงานร่วมกันสั่นสะเทือน ดังนั้น ไม่ว่าจะทำสิ่งใดหรือปฏิบัติต่อใคร ล้วนต้องใช้ความจริงใจและจิตที่ดีงาม เพราะเส้นทางสายใหญ่แห่งความผาสุกที่อยู่ดี ต้องปูด้วยการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น และสำนึกบุญคุณ ประตูสวรรค์แห่งการไปดี ก็ต้องเปิดด้วยการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น และสำนึกบุญคุณเท่านั้น อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือ จิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2195